สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tida Channel นะคะ คลิปนี้มาพูดเกี่ยวกับฝนชุดต่อไปจะมาอีกเมื่อไหร่ เตรียมโอ่งได้ทันทีเลยนะคะ แล้วอัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันวันที่ 26 มกราคม 2565 อัปเดตแต่ละภาคกันเลยว่าสภาพอากาศจะเป็นอย่างไร ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านกดติดตามให้ Tida Channel ด้วยจ้าไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย สรุปให้ฟังอีกหนึ่งที่ฝนชุดต่อไปจะมาต้นเดือนหน้านะคะ นั่นก็คือช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นั่นเอง ช่วงประมาณวันที่ 1 ถึงวันที่ 3 เดี๋ยวจับตาดูกันอีกหนึ่งทีกี้เช็คเรดาร์ตรวจฝนให้เนาะเน้นทางอีสานตอนล่าง เหนือตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะ จากนั้นหนาวจะกลับมาอีกหนึ่งครั้ง โดยอุณหภูมิจะลดลงประมาณ 1-4 องศาเซลเซียส เน้นทางภาคอีสานอาจจะมีลูกเห็บตก และลมแรงก็ระมัดระวังการเตรียมตัวกันล่วงหน้าเนาะสำหรับพยากรณ์อากาศวันนี้ 26 มกราคม 65 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อน ปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทยและทะเลจีนใต้ ประกอบกับมีลมตะวันตกในระดับบน พัดพาความหนาวเย็นจากประเทศเมียนมาเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า โดยภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า สำหรับยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 5-13 องศาเซลเซียส ยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 10-15 องศาเซลเซียส ก็ดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และระมัดระวังการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาไว้ด้วยสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนทำให้ภาคใต้มีฝนน้อย โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งบางพื้นที่จ้ะ เช็คฝุ่นละอองกันหน่อย ประเทศไทยและกรุงเทพมหานครมีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันปานกลาง เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังอ่อนลงนั่นเอง ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-35 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 5-13 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด 14 องศาเซลเซียส ได้แก่แม่ฮ่องสอนและเชียงรายจ้ะ ภาคอีสานจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 16-20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 10-15 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว 15-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด 16 องศาเซลเซียสได้แก่เลย ภาคกลางจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 20-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุดได้แก่ราชบุรี นั่นก็คือ 20 องศาเซลเซียสจ้ะ ภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากตามแนวชายฝั่งทะเลนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด 21 องศาเซลเซียสยังคงเป็นสระแก้วอยู่นะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า กับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรจ้ะ จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาเซลเซียสได้แก่เพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ ถัดมามาดูที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามัน จะมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร จังหวัดที่มีอุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาเซลเซียสได้แก่จังหวัดระยองจ้ะ กรุงเทพและปริมณฑลจะมีเมฆบางส่วนกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดปทุมธานีอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส จังหวัดนนทบุรี 24 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานคร 26 องศาเซลเซียส สมุทรปราการ 25 องศาเซลเซียสค่ะ ดูแลสุขภาพทุกท่าน คลิปนี้ Tida Channel ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย